Get low when the whistle go.
ตามหาโลที่หายไป
เหี้ยตายแน่กู
ตายเลยมึงไม่มีโล่ไอสัตว์ชิบหายแล้ว แม่งโล่หายได้ไงวะงง ไอเทมชิ้นสำคัญเลยนะเว้ยโล่บอกเลย
อยากจะบอกว่ากูยืนไม่ได้อะอยู่ดีๆก็ตายเหี้ยไม่ไหววะ
เราจะมาตามหาโล่ที่หายไปนะฮะกับคลิปนี้นะครับผม มาดูโล่ที่หายไปที่หายไป หายไปจริงๆหายไปจริงๆ <laughs> กูนี่อึ้งไปเลย กูเลยบางในเกมนี้
บางชิบหายเลยกู
เฮ้ยแหลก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 
มันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมโล่มันหายวะ
ห้องห้องบักไง
เอากูเติมมานาแล้วมานาไม่เพิ่ม
เอ้า
ไอ้เหี้ยห้องบั๊ก มึงดีดีเออ
<laughs> ไอ้เหี้ยออกเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออทันเดอร์มันเติมยามันไม่ขึ้นเว้ย ไอ้เหี้ยกัดต้นไม้ต้นไม้ก็ไม่นี่อีก ชิบหาย
เฮ้ยเลือดแม็กเพิ่ม
เติมมา นามานาก็ไม่ขึ้น
เลือดเพิ่ม
เดี๋ยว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 
เลือดเพิ่มจริงๆ
ไหนกอดต้นไม้เออกัดต้นไม้ได้อยู่กัดต้นไม้ได้อยู่
เลยเลย
เอาเอามึงลองกินมานามานาดูกูดู
ไหนไหนไหน
เนี่ยกินไม่เนี่ย
อะไรวะ
เอ้ากดเลือดทำไมเลือดไม่เนี่ยเลือดไม่ขึ้นอ่ะ
มึงกินดูจิ๊บ
เออห้องมันบั๊ก
เออจริงว่ะไอ้เหี้ยไม่ไม่ขึ้นจริงว่ะ
มึงเอามาคืนกูอีก
ชิบหายห้องบั๊กเฉย